ที่อิหร่านที่ชาวบ้านกำลังเทอยู่ตอนนี้ไม่ใช่น้ำเปล่า แต่เป็นน้ำมันดีเซล และพวกเขาก็ไม่ได้เทมันทิ้งแต่อย่างใด โดยอิหร่านนั้นเป็นหนึ่งในประเทศที่มีน้ำมันราคาต่ำที่สุดในโลก โดยน้ำมันแก๊สโซลีนที่นี่มีราคาต่ำกว่าน้ำดื่มสาดซะอีก สาเหตุที่มีราคาถูกขนาดนี้ ก็เพราะอิหร่านเป็นหนึ่งในประเทศผู้ผลิตน้ำมันดีเซลและแก๊สโซลีนรายใหญ่ แต่เนื่องโดยอิหร่านถูกคว่ำบาตรจากสหรัฐและประเทศแถบตะวันตก จึงไม่สามารถส่งออกน้ำมันที่มีมหาศาลนี้ได้ ด้วยสาเหตุนี้เอง ชาวบ้านจึงต้องขนน้ำมันมาขายเองให้กับประเทศเพื่อนบ้าน บางคนก็ใช้เรือในการขนส่งทางทะเล ถึงแม้การขนส่งแต่ละครั้งจะจำกัด บางคนก็ใช้รถยนต์ในการขนส่ง เนื่องจากการลักลอบขนส่งน้ำมันเถื่อนเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย พวกเขาเลยต้องขนน้ำมันไปตามทางที่ขรุขระตามเส้นทางบนภูเขา และบางครั้งก็ทำให้รถคว่ำ โดยวิธีขนส่งที่ปลอดภัยได้เร็วที่สุด คือการเทสน้ำมันลงบ่ออย่างที่เห็น และอีกด้านหนึ่ง พวกเขาก็จะใช้ปั๊มสูบน้ำมันนี้ขึ้นมา และไปขายให้กับประเทศเพื่อนบ้านที่ได้ราคาดีกว่า